สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชิมอาหารเหนือนะคะ ข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่ เชื่อว่าทุกคนที่ชอบทานอาหารเหนือเนี่ยจะต้องรู้จักร้านนี้ที่เชียงใหม่นะคะ เป็นร้านเก่าแก่และชื่อดังของเชียงใหม่เลยค่ะ ตอนนี้มีมาเปิดสาขาที่กรุงเทพหลายแห่งแล้วนะคะ เป็นทายาทของร้านนี่แหละค่ะ เรามาที่สาขาโชคชัย 4 ซอย 54 ตลาดรวมโชคนะคะ แน่นอนว่าเมนูเด็ดก็ต้องเป็นข้าวซอยเนื้อนะคะ ตามด้วยข้าวซอยไก่ค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ เป็นชุดจานเดียวเราก็แนะนำข้าวแกงฮังเลค่ะ ยำหมูกรอบแบบทางเหนือนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ชุดออเดิร์ฟนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ชุดออเดิร์ฟเมืองอันนี้นะคะ เด็ดมาก ต่อด้วยลาบคั่วหมูและแกงโฮะค่ะ เครื่องดื่มแนะนำน้ำเก๊กฮวยน้ำลำไยและน้ำวุ้นใบเตยค่ะ
มาเลยน่ากินมากเลยมาหมดแล้ว น่ากินทุกอย่างมีทั้งแบบออเดิร์ฟมีทั้งแบบข้าวซอยแล้วก็ น้ำเงี้ยว ก่อนนี้เลย แล้วก็ของชอบที่สุดที่ไปเชียงใหม่จะต้องซื้อกินก็คือ น้ำพริกหนุ่มกับแคบหมู เป็นรสที่ชอบเผ็ดกำลังดีเข้มข้น ไส้อั่ว นี่ดู หมูยอค่ะหมูยอ อันนี้นะคะเป็นยำหมูกรอบแบบภาคเหนือมันหน้าตามันจะคล้ายๆหมูทอดมากับ น้ำจิ้มคล้ายๆซีอิ๊วแต่เขาบอกว่ามันเป็นยำ ก็โอเคอยู่นะมันก็คล้ายๆหมูทอดนั่นแหละ นี่ ข้าวซอยไก่ ข้าวซอยเนื้อ เนื้อเปื่อยนุ่มมาก คิดว่าหมูอะไรไม่ใช่เนื้อ นี่กินแล้วกินอีกเลยเนี่ยน้ำพริกหนุ่มเขาเนี่ยชอบมาก
ติดใจใช่ไหมคะ
ติดใจมากค่ะ ถ้าบ้านอยู่แถวนี้นะสั่งวันเว้นวันเลย นี่คือแกงโฮะนะ เขาเรียกอะไรลาบเหนือเนาะมันเหมือนกับคล้ายลาบคั่วแบบลาบหมูแต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดนะ
มันไม่น่ายาก
บอกเลยว่าเซตเนี้ยต้องโดนเพราะว่าต้องโดนเพราะว่า เป็น the best คือชอบมากคือชอบมากชอบทุกสิ่งของเซตนี้ มาแล้วเซตนี้ต้องสั่งต้องสั่งต้องสั่ง
ก็คิดถึงอาหารเหนือก็ต้องมาร้านนี้เลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ข้าวซอยลำดวนฟ้าฮ่ามเชียงใหม่ ไม่ผิดหวังค่ะ เหมือนต้นฉบับที่เชียงใหม่แน่นอนอร่อยล้ำขนาด อย่าลืมมาลองกันนะคะ ถ้ายังไงสั่ง Delivery ก็ได้นะคะ ถ้าว่างจะผ่านไปอีกแน่นอนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ